วันนี้เป็นช่วงซัมเมอร์เนอะทุกคนทุกคนก็จะมา คนที่นอร์เวย์อะช่วงซัมเมอร์อะ บางคนที่เขามีบ้านพักต่างอากาศเนาะเขาก็จะมาเที่ยวบ้านพักต่างอากาศที่ชายทะเล ส่วนบางคนที่เขามีบ้านพักต่างอากาศบนภูเขาอะเขาจะใช้ช่วงฤดูหนาว เพราะว่าไปเล่นสกีอะไรเงี้ย บางคนที่มีบ้านพักต่างอากาศบนภูเขาเขาก็ใช้ได้จะใช้ประโยชน์ได้ทั้งปีนะทุกคน เพราะว่าหน้าร้อนก็เขาก็จะไปเดินเขาเดินป่า แล้วก็หน้าหนาวก็จะไปเล่นสกี ตรงนี้ก็คือลีมาทุกปีนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศของพ่อปู่ คืออาทิตย์นี้ คือจะว่ายังไงล่ะ โชคดีค่ะ อาทิตย์ที่ลีมาเนี่ย อากาศดีมาก ดีมาหลายวันแล้ว แต่ว่าวันจันทร์อังคารนี้ฝนก็จะตกค่ะ <laughs> ฝนตกคือลีก็ต้องกลับ กลับก่อนเนาะ กลับก่อนกำหนด เพราะว่ามาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ลีหยุดแค่ห้าวัน
สวัสดีทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้มานั่งคุย อากาศดีมาก อากาศร้อนเนาะเราก็จะแบบ อ่าบ่นไม่ได้ว่าอากาศร้อน เพราะว่าเรามาเที่ยวทะเลเราก็ได้บรรยากาศถ้าอากาศร้อนเนี่ยคือ คือสามารถเล่นน้ำได้ทุกปีเนี่ย บางปีนะ อากาศร้อนจริงแต่ว่าในน้ำเนี่ย อุณหภูมิค่อนข้างต่ำมันก็จะหนาวเล่นน้ำไม่ได้ แต่ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิในน้ำเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา คือแบบกำลังพอดีสำหรับคนนอร์เวย์สำหรับเราก็อาจจะหนาวนิดนึงเนาะแต่ถ้ามันมีแดดไม่มีลมมันก็จะโอเคเลย ก็เดี๋ยววันนี้มานั่งคุยกันทำไมคนนอร์เวย์คนไม่ใช่คนนอร์เวย์คนฝรั่งเขาถึง ถึงรวยอ่ะ รวยไหมมันก็ก็ไม่ไม่ทุกคนนะที่รวยทุกคน มันก็ไม่ทุกคนหรอกที่รวยแต่ว่าคือคืออยู่ได้สบาย ไม่เดือดร้อน ไม่ค่อยมีแบบ homeless สักเท่าไหร่นะ นะเอาที่นอร์เวย์เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าอย่างน้อยคืออย่างที่รู้อยู่ว่าสวัสดิการที่นอร์เวย์ดี แต่ว่า คนของเขาด้วยประชากรการใช้ชีวิตของเขา การเป็นอยู่ของเขาทำให้เขาดูไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทอง แล้วก็ไม่จนไม่ไม่ไร้บ้าน เดี๋ยวเราไปคุยข้างในบ้านพักกับทุกคนเพราะว่าเสียงรบกวนเสียงคนเสียงพูด คือช่วงนี้อากาศดีคือบ้านพักต่างอากาศแถวๆนู้นอะรอบๆอะ เห็นไหม มันก็จะได้ยินเสียงมาตลอดเลยอะทุกคน นี่เป็นหมาของพี่สาวแฟนเนาะ นี่ค่ะทุกคนเป็นบ้าน มาทีไรเราก็จะมาตรงนี้ห้องนี้ตลอด เพราะว่าดูรกมากเลย <laughs> มาถึงเมื่อคืนนะทุกคนมันมีสี่สี่เตียงข้างล่างมันก็จะเป็นเคยถ่ายให้ดูแล้วเนอะข้างล่างมันจะเป็นที่จอดเรือเป็นเขาเรียกว่า båthus นะคะที่นอร์เวย์ก็คือบ้านบ้านเรือ ชั้นบนเราก็ทำเป็นที่นอนอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลยทุกคน มาทุกคนมาคุยกันต่อนะ ก็อยากจริงๆ อยากนั่งคุยข้างนอกนะทุกคนเพราะว่าอากาศดีมาก แต่ว่าเสียงรถเสียงหมาเสียงอะไรเงี้ยมันเอ่อสอดแทรกเนาะมาคุยกันข้างในดีกว่าทำไมคนนอร์เวย์ถึงรวย รวยหรือ หรือไม่รวยหรือว่า รวยแต่คำพูดแต่จริงๆแล้วอ่าทรัพย์สินไม่ได้มีจริงไม่ได้รวยอย่างที่คนเขาเข้าใจ หรือในฝรั่งอะพูดโดยรวมก็คือฝรั่งทำไมเขามองรวยกว่าคนไทย อ่าเอายกตัวอย่างนะลีขอยกตัวอย่างประการแรกเลยเนี่ยคือเรื่องอาหารนะเรื่องอาหารการกินนะทุกคน ใครที่เป็นเมียฝรั่งหรือคนที่คลุกคลีกับฝรั่งจะรู้ว่าฝรั่งอ่ะเขากินเขาจะสั่งอาหารเวลาเราสั่งอาหารเนี่ยเขาจะสั่งอาหารจานเดียวแล้วกินเนี่ยเขาจะกินหมดเกลี้ยงเลยนะเขาจะกินแบบไม่ไม่ไม่ติดจานเหมือนบ้านเราคือบ้านเรากินแล้วแบบเออเหลือก้นจานล้นก้นถ้วยอะไรเงี้ยคือทิ้งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเวลาเขากินเนี่ยเขากินแบบซดน้ำอ่ะทุกคนแบบน้ำเกลี้ยงเลยจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวอ่ะธรรมเนียมเราก็คือคนไทยเราเนี่ยกินแล้วเนี่ยเขาจะกินแต่เนื้อแต่เส้นเนาะมันก็จะเหลือน้ำแต่ฝรั่งเขากินหมดเลยซดน้ำหมดเลยลีก็บอกแฟนเออไม่ต้องกินหรอกน้ำอ่ะกินทำไมเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของคือการใช้รถนะฝรั่งเขาใช้รถคันเก่าๆนะทุกคนเขาใช้รถคันเก่าๆเขาจะไม่แบบออกบางคนเนี่ยเขาก็ยังใช้รถมือสองมือสองเหมือนบ้านเราอะแล้วเขาจะไม่แข่งกันว่าโอ้ยบ้านนั้นนะมีรถหรูรถราคาแพงเราต้องมีบ้างจะต้องขับมาอวดอวดโชว์กันอะไรเงี้ยไม่มีเขาใช้รถยังไงคันเก่ายี่ห้ออะไรเขาก็ไม่สนใจแค่แค่เขามีเงินซื้ออย่างที่คือไม่อยากเป็นหนี้อะไรเงี้ยเขาก็ซื้อในเฉพาะคือโคโดมี่ของเขาก็คือเงินที่เขามีเขาจะไม่มาซื้อแบบโอ้โหเกินตัวอะไรเงี้ยไม่มีนะคะอ่านี่ก็คือเรื่องรถอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการแต่งตัวเสื้อผ้าโอ้โหฝรั่งเนี่ยบางทีเขาใส่กางเกงยีนเป็นอาทิตย์เลยเสื้อผ้าใช้ใช้ตัวเก่าๆคือเขาไม่แคร์ใส่อะไรก็ได้จะไม่ติดของแบบของของแพงอะไรเงี้ยใส่แบบอ่าอย่างเพื่อนร่วมงานอะอย่างที่เรารู้จักมาคือแต่งแต่งขออภัยนะทุกคนพอดีน้องชายแฟน น้องชายแฟนเอาหลานมาส่งคือฝากหลานหนึ่งชั่วโมง อีกเรื่องคือเรื่องของแบรนด์เนมทุกคน เรื่องอ่าเครื่องประดับเครื่องใช้กระโปรงกระเป๋ารองเท้าอะไรเงี้ย ก็เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้านะ เขาจะไม่ไม่ติดของแพง ไม่ติดของหรูแบบ ถ้ามาที่แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้าเป็นเอเชียเราอะเราจะนิยมวัตถุมากกว่านะคะ อย่างคลิปที่แล้วที่บอกคือคนเอเชียจะนิยมวัตถุ คือดูกันที่วัตถุมากกว่า อย่างฝรั่งเนี่ย เธอสะพายของกระเป๋าแบรนด์เนมหรู Hermès ไปเนี่ย ก็แบบเขาไม่ค่อยสนใจกันมีส่วนน้อยนะทุกคนเขาจะไม่สนใจ เขาจะไม่แบบไม่ติดของว่างั้นเถอะคือคนเขาจะไม่ให้ความสนใจกับตรงนั้นมากกว่า คือคือคนที่นอร์เวย์เขาจะให้เอาเขาจะใช้เงินในซื้อความสุขใส่ตัว ซื้อแบบอ่าคือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ซื้อความสุขความความคือความสุขของเขาก็คือได้อ่าท่องเที่ยวได้กินอาหารอร่อยๆได้ไปสัมผัสชีวิตแบบคือผจญภัยนะลีคิดว่าอย่างนั้นมากกว่า คือเขาจะไม่มายึดติดกับอะไรที่แบบ คือคือชีวิตชีวิตเขาเรียบง่ายทุกคนจะไม่แบบอือหืออะไรล่ะ แข่งขัน เออนะ คือเขาจะไม่มีการแข่งขันกัน แล้วก็เรื่องบ้านเรื่องเรื่องที่ที่อยู่อาศัย คนนะทำไมทำไมคนคนไทยอาจจะมองว่าเออผู้หญิงไทยบางคนที่แต่งงานกับฝรั่งอะทำไมไม่มีบ้านทำไมอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่มีเงินซื้อบ้านเหรอ คือเขาเขาอ่าคือก่อนที่เขาจะมีบ้านเนี่ยเขาจะคิดแล้วว่าอะไรที่มันจำเป็น อะไรที่มันจำเป็นสำหรับเขาแล้วก็เหมาะกับเขา เขาถึงตัดสินใจอยู่ตัดสินใจซื้อ แต่คนไทยตรงกันข้ามคือซื้อใหญ่ไว้ก่อน มีมากมีน้อยเนี่ย คือขอให้ใหญ่โตมโหฬารไว้ก่อน คือจะอวดบารมีอวดความฐานะของตัวเอง แต่คนที่นี่อ่ะเขาจะไม่แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือจะซื้อถ้าเขาอ่าอยู่กันครอบครัวเล็กๆอ่ะหรือไม่ก็สองสามีภรรยา เขาก็จะซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่เล็กๆนะเขาจะไม่แบบโอ้ยฉันจะต้องมีบ้านทีเดียวเลยไม่ใช่ คือเขาจะซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่ แล้วมันปัญหาที่ที่ต่างประเทศอ่ะที่เมืองฝรั่งอ่ะมันก็จะมีช่วงหิมะเนาะช่วงหิมะเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเออคือมันมันถ้ามีบ้านอ่ะมันต้องทำอย่างอย่างลีอ่ะมีบ้านนะทุกคนมันดูแลเยอะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะไหนจะหน้าร้อนตัดหญ้าหน้าหนาวตัดหิมะ คือคือบำรุงค่าบำรุงรักษาบ้านอ่ะมันก็เก่า มันก็ต้องแบบปรับปรุงดูแลรักษาไปเรื่อยๆนะ มันก็เลยทำให้เออบางคนเนี่ยเขาอยากอยู่อพาร์ตเมนต์ การที่เขาอยู่ฝรั่งที่เขาอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจนนะทุกคน คือเขาพอใจที่อยู่อย่างนั้นอพาร์ตเมนต์บางอพาร์ตเมนต์นะทุกคนมีสามห้องนอนสี่ห้องนอน น้องชายไปละ นะ มีสามสี่ห้องนอนแบบสะดวกสบายมาก มีที่จอดรถแล้วอีกอย่างคือไม่ต้องมาตัดหญ้าไม่ต้องมาตักหิมะ คือคือเขาพอใจในสิ่งที่เขามีอยู่ แล้วฝรั่งอ่ะเขาจะไม่ใช้เงินเกินตัวนะ น้อยมาก คือลีพูดถึงเปอร์เซ็นต์นะ คือคือเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ฝรั่งแล้วเนี่ยเขาจะไม่ใช้เงินเกินตัว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้พอตัวไม่ค่อยเป็นหนี้สักเท่าไหร่ น้องหมา เขาเรียกว่าปีนหน้าต่าง ถ้าตกไปนี่ห้าเมตรนี่คือไม่รอดนะเนี่ย ก็เห็นเรือมาเนาะน้องหมา เห็นเรือผ่านไม่ได้เห็นคนขับเรือผ่านนะเขาจะปีนหน้าต่างเขาเรียกปีนอะไรตรงเนี้ยมองออกไปเนาะก็กลัวเขาตะกาย ตกหน้าต่างนะ ก็ลาทุกคนลีมานั่งคุยกันเนาะไม่รู้จะคุยอะไรก็มานั่งคุยกัน หาเรื่องคุยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวแล้วดีลีดูก่อนว่าลีจะลงเล่นน้ำไหมทุกคน เพราะว่าลมมันค่อนข้างเย็น น้ำอาจจะรอช่วงบ่ายๆ เพราะตอนนี้มันประมาณสี่ห้าโมงเช้า ก็รอช่วงบ่ายๆ รอให้อากาศมันร้อนกว่านี้นิดนึง น้ำมันอาจจะอุ่นกว่านี้ลีอาจจะลงไปเล่นน้ำค่ะทุกคน ก็ขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามารับชมลีหายไปอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์เนาะ ก็กลับมาแล้วมานั่งคุยกันช่วงนี้ทำงานค่ะทำงานช่วงซัมเมอร์ทำงานค่อนข้างเยอะ ก็มีวันหยุดห้าวันเนาะก็จะ มาเที่ยวพักผ่อนเนี่ยแหละค่ะทุกคนมาพักผ่อนจริงๆเนาะก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วมาเจอกันรีคลิปหน้าค่ะ